พระตำหนักคาแรนส์เฮาส์ของราชวงศ์อังกฤษเผยแพร่พระรูปคามิลลา ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ พระชายาในเจ้าฟ้าชายชาร์ลมกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองทรงมีพระชนมายุ 75 ชันษา ภาพนี้เป็นฝีมือของช่างภาพคริส แจ็กสัน ซึ่งถ่ายที่บ้านเรมิลที่เมืองลาคอกในมณฑลวิลเชอร์ ที่คามิลลาซื้อไว้ภายหลังหย่ากับอดีตสามีในช่วงกลางยุคปีคศ 1990 ในภาพดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์กำลังนั่งดื่มชา สวมชุดเดรสลายดอกไม้ ผลงานออกแบบของโซฟีดันดัส บนโต๊ะมีจานใส่ลูกพีชสดที่ปลูกในสวนของบ้านเรมิล โดยทางพระตำหนักคาแรนส์เฮาส์เปิดเผยว่าวันเกิดปีนี้ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ได้ทรงจัดงานฉลองเล็กๆ แบบเรียบง่ายกับครอบครัวที่คฤหาสน์ไฮโกรฟทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ทั้งนี้ในอดีตที่ผ่านมาคามิลล่าถูกมองว่าเป็นมือที่ 3 ในชีวิตสมรสของเจ้าฟ้าชายชาร์ลกับเจ้าหญิงไดอาน่า ก่อนที่พระองค์จะเป็นที่ยอมรับหลังจากพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าชายชาร์ลเมื่อปี 2548 ขณะที่ในงานฉลองการครองสิริราชสมบัติ 70 ปีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ตรัสชื่นชมดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ว่าได้ช่วยงานในฐานะสมาชิกราชวงศ์อย่างเต็มที่มาโดยตลอด และเมื่อเจ้าฟ้าชายชาร์ลทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ทรงหวังว่าคามิลล่าจะเป็นที่รู้จักในฐานะพระราชินีและปฏิบัติพระกรณียกิจต่อไป